ก็บางครั้งก็ใช้อุบายนี้
อืม
แต่แต่มันก็ยังไม่ยอมลง
แต่ไปยึดถือมั่นต่างๆ
เพ่งจัด
ยึดมั่นสิ่งใดแล้วไม่ทุกข์จะไม่มี แต่มามาขยายความเป็นให้สาระสิ่งใดนี่จะมาเอามาขยายความแต่ความหมายก็เดียวกันเพราะว่าถ้าเราไปยึดมั่นสิ่งใดแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าที่จะไม่ทุกข์เป็นไม่มี และเราจะยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดมันก็ต้องมาจากการไปให้สาระ มาจากความจริง เราสามารถเทียบเคียงกันได้ พระพุทธเจ้าตรัส เหมือนกับเราเอาสมการมาเนี่ย เราก็เอามาแทนที่กันได้ขอให้คำตอบมันเท่ากัน หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สองบวกศูนย์อย่างเงี้ย แล้วก็ สองบวกศูนย์เท่ากับสี่หารสอง เราก็จะเอาหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสี่หารสองมันก็ไม่ผิด ขอให้ขอให้มันเท่าจริงๆ
บางที คิด คิดคนละวิธีแต่คำตอบเท่ากัน
ใช่ใช่นั่นแหละขอให้เท่า คือในอย่างในสภาวะมันก็เท่ากัน
นี่คือโจทย์ ครับโจทย์
ยังไม่ยึดมั่นถือมั่น อย่างอาตมาก็เอามาให้สาระเพราะว่าไม่ให้ถ้าเราไม่ให้สาระปั๊บมันเราก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น เราก็ไม่ทุกข์ ถ้าไปให้สาระ มันก็คือยึดมั่นถือมั่น แล้วไม่ทุกข์มันก็ไม่มี มันก็ต้องทุกข์ แล้วเรา สามารถที่จะพิสูจน์ทราบความจริงได้ มันต้องเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองบวกศูนย์คือต้องพิสูจน์ทราบความจริงได้เราให้สาระมันของจริงมันสามารถที่จะ เราไม่ใช่ปฏิบัติธรรมแบบจินตนาการที่เรายังไม่รู้ว่ามัน ปล่อยวางสิ่งอย่างเงี้ยมันจินตนาการล้วนๆเลย
ครับและหลายๆเรื่องที่ ฟังคนอื่นเขาเขาพูดแล้ว ก็ก็คิดในใจว่ามันมันก็เหมือนกันนั่นแหละมัน
อืม
บางที องค์องค์นั้นท่านเทศน์อย่างนี้ ก็บอกว่า มันมันก็เหมือนกันเรื่องเดียวกันแต่ว่าพูดคนละวิธี คนละคำพูดคนละประโยค
แต่บางทีก็ไม่เหมือนกันเราต้องดูที่ผล ถ้าเขาพูดแล้วไม่มีผลเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะพูดแล้วไม่ไม่สามารถหาผลได้นะ อย่างปล่อยวางเนี่ย มันไม่สามารถบอกได้เลยว่าทำอย่างไรนะ โยมสามคนเนี่ย แต่พูดถึงว่า ปล่อยวาง ทำยังไงแล้วได้อะไร
แต่ก่อนพอเจอคำว่าปล่อยวางคือไม่ยุ่งไม่สนใจ
เออไม่ยุ่งไม่สนใจ
จริง
คนนี้ไปอย่างละเออ
แต่ก่อนนะนะ แต่ก่อนมันอย่างนี้เลย
เออ แล้วโยมอ่ะ ถ้าสมมติก็พูดว่าปล่อยวางคิดยังไง จะต้องทำยังไง
ปล่อยวาง ก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ไม่เข้าไปไปยุ่ง
อืม
ไม่ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งแล้วก็ไม่ แต่ก็ยังมีคิดบ้าง
อืม
หมายถึงคิด คิดเรื่องนั้นนะยังคิดบ้าง แต่ก็พยายามแบบว่าไม่คิดมันเยอะ
อืม
แต่โอ้ส่วนมากจะ อุปมาเหมือนหักดิบเลยครับ
อืม
แบกอะไรอยู่ก็ปล่อยวางทิ้งเลย
อืมจริง
แต่ก่อนจะยังไม่ทิ้ง ก็ยังเอามาใช้อยู่บ้างนะคะช่วงนี้ ก็ยังมีบ้างบางเรื่องกับงาน ถ้าไปมีสาระ พอพอไปให้สาระแล้วมัน มัน มันไม่ smooth
อืม
ก็
อ่านั่นแหละ โยมไม่ให้สาระมันแล้วไง แล้วมีผลคือปล่อยวาง แต่ว่าที่โยมพูดจริงๆมาทั้งหมดเนี่ยนั่นคือโยม อุบายในการไม่ให้สาระกับมันตรงนั้นไม่ใช่อุบายปล่อยวางเลย แต่อุบายเลิกให้สาระและมีผลทำให้ปล่อยวาง ถูกไหมโยมเราย้อนกลับไปใหม่ที่โยมพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมด จริงๆแล้วก็คือเออคือโยมเลิกให้สาระกับสิ่งนั้นไง โยมดับที่ต้นตอไง แล้วมันทำให้ปล่อยวางได้ แต่ คนที่พอเขาพูดว่าปล่อยวางบางคนทำไม่ได้เลย ไม่รู้จะทำไง และทำได้จริงๆแล้วโยมทำได้เพราะโยมเลิกให้สาระโยมก็ไม่เกิดปัญญาโยมไม่รู้ว่าโยมเพราะเลิกให้สาระ โยมเลยไม่มีปัญญาเกิดขึ้นมาเลยโยมไม่ได้รู้แค่ว่าปล่อยวางได้แล้ว แต่โยมไม่รู้ว่าเราทำยังไงถึงปล่อยวางได้ แค่แค่รู้ว่าหักดิบบ้างแค่รู้ว่าไม่เอากับมันไม่อะไรต่างๆแต่ถ้าโยมสาวมาถึงต้นตอได้ที่ดูว่าที่นั่นเพราะว่ามันมีผลคือว่า เราไม่ไปให้สาระ แล้วเกิดความรู้มันรู้ว่าเออถ้าเราให้สาระนี่มันทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วพอไม่ให้สาระก็ทำให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็เลยปล่อยวางได้ อุเบกขามันก็คือปล่อยวางนี่คือผลและ อุเบกขาสัมโพชฌงค์คือปล่อยวาง ไปเอาสติสัมโพชฌงค์มันมีต้องเจ็ดตัว โพชฌงค์เจ็ดเนี่ยเนี่ยน้ำตกมันว่าจะทำโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย มันมีตั้งเจ็ดตัวเราทิ้งไปเลยนะเรามาเหลือตัวเดียวสอนกัน ไอ้ สติหายไป ความจริงโยมก็มีอยู่แต่มันหายไปโดยที่โยมก็ไม่รู้โยมทำได้มันไม่เกิดปัญญาตรงนี้ไงมันเหมือนกับว่า ไอ้ของมันมันมียาอยู่กับบ้านโยม แต่โยมไม่รู้ว่ามี แล้วโยมก็ไปซื้อไปซื้อยาชนิดนี้ เป็นหญ้าหรืออะไรก็ตามแต่คนเราเนี่ยใช่ไหมมันก็อยู่กับบ้านสักวันหนึ่งโยมรู้ขึ้นมาเนี่ย อ้าวมันก็อยู่กับบ้านแต่นี้โยมก็ไม่ต้องไปซื้อ โยมก็เอามาเนี่ยทานก็เอากะลามาเผาทุบ
ทาน ทานเราหมด
พูด
ไม่เคยแวะ
ดับแต่มันไม่ใช่คำว่าหยุดคิดความจริงคือดับสังขารนั่นเองแต่ภาษาบาลีแล้วคนมันสังขารมันเรามาใช้กันผิดร่างกายบางต่างๆดับสังขารดับร่างกายคนไม่ได้คิดถึงเรื่องความคิด พูดว่าดับสังขารเนี่ยคนคนไม่คิดถึงความคิดแล้วดับสังขารเขาก็รู้กันต้องดับสังขาร ท่องกันอะไรต่างๆแล้วดับสังขารท่องปฏิบัติก็ดับสังขาร แต่พอบอกว่าดับความคิดไม่ใช่ไม่ใช่ดับได้ยังไงอ่ะแล้วท่องมาทำไมล่ะดับสังขารน่ะ เออ
ก็คิดว่าเป็นสังขาร
นั่น
คิดว่าเป็นรูปร่างรูปเสียงไปลง
เห็นไหม อืมเพราะว่าไปนู่นกันส่วนใหญ่นะนั่นแหละพอไอ้นั่นขึ้นมาคือนั่นมันใช้วาทกรรมกันโดยโดยที่โดย
ระดับความคิดนี่ตรงเลย
ตกเลย
อืม
อะไรพูดสังขารมันก็มันก็มันก็กลายเป็นเป็นเนิ่นช้าไปอีก
มีทางเดียวครับ
ยัง
ลอดบ่วงให้เจอ
ค่ะ หาบอก
ไม่มีทางอื่น
บ่วง เนี่ยหาหยุดสังขารมันมีบ่วงเดียวรูเดียวไม่ใช่ตัดแล้วแอกแล้วแอกแล้วรู โอ้โหเรียกว่ามันรูน้อยหนึ่งรู
โดนไม่ แค่แค่หัวเต่าโผล่ขึ้นมาได้
เต่าพอ อืมพอแล้วแล้วก็ปีนึงจะโผล่ขึ้นมาทีปีนี้โผล่ตรงนี้นึง
ใช่ รอบรอบโลก
ขว
สามร้อยหกสิบองศาโดนหมด
เออ เพราะว่า อะไรมันก็ลอยไปลอยมาอยู่แล้วก็เต่ามันไปโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้อันลอยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ปีนี้โผล่โอ้โห มันมันยากเย็นแสนเข็ญไม่ใช่เรื่องง่าย
ปีความไม่รู้ ร้อย
ร้อยปีใช่ไหมนั่นแต่มันก็จำไม่ได้มันที่จับ
ตามบอร์เดอร์
ความไม่รู้นี่น่ากลัวจริง
น่ากลัวที่จะกำจัดมันได้ แต่โยมเข้าใจคำว่าสลับซับซ้อน ก็ ก็ดีอ่ะเพราะถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ยมัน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 จะไม่เข้าใจมันจะไม่มีการระมัดระวังมันจะคิดรู้เลยอะไรตลอดเวลา เราต้องค่อยๆ เพราะแค่มันมีแค่ต้องใครทำเท่านี้แต่มันยังซ่อนอยู่ไหมเพราะเราทำได้ปั๊บเราจะไปคิดว่าทำได้ขึ้นมาไม่ใช่อีกแหละ ทำได้ขึ้นมาคิดว่านั้นมันก็มีปรุงสังขารขึ้นมาแหละต้องจัดการขึ้นมาแหละ คือคิดขึ้นมาแหละรู้สึกมันก็เป็นสังขาร ความรู้มันก็คือสังขารมันสังขารทั้งหมดแหละ สองอย่างรวมกันไปปั๊บเรียกว่าเป็นสังขารหมดสิ่งปรุงแต่งหมด ของปลอมหมด